ยินดีครับ
อาจารย์ครับ
ก็จะมีเทคนิคพิเศษอีกครับ ก็คือเขียนกลับหัวกลับด้าน เคยคุณมอร์แกนเคยเห็นไอ้รถ
เออผมดู
ambulance รถพยาบาลตามเราใช่ไหม
อ่าครับรถพยาบาลอ่ะ
เขาต้องตัดสติ๊กเกอร์กลับเพื่อคนขับจะได้มองเห็นเนี่ยนี่ครับ
ครับ <laughs> ใช่
เพราะเวลาเราต้องส่องอันนี้เราต้องส่องเราต้องมือถือแล้วเราส่องแบบเซลฟี่ครับ
อ๋อ
เราจะอ่านออก
อันนี้อันนี้
เป็นอักษรภาษาไทยครับ แต่เราเขียนกลับด้านซะ
แล้วเวลาเขียนเราเขียนยังไงครับเขียนกลับด้านเลยหรือว่าใช้กระจกหรืออะไรยังไงครับ
ไม่ครับเขียนสดเลยครับ
นี่อาจารย์จะเขียนคำว่าอะไรครับ
เดี๋ยวลองดูนะครับ
อาจารย์ไม่บอกให้ผมเดาอะนะ
ได้เดาออกไหมครับ ออกไหมครับ
อ่าน่าจะเป็นตัวกอ
ถ้าไม่ออกก็ดูแบบนี้
อ๋อ
เป็นไงฮะถ้าไม่ออกก็ดูแบบนี้
โอ้โหนอกจาก
ส่องแสงได้
เขียนไปข้างหน้าแล้วอาจารย์ยังเขียนกับโอ้โห
เขียนกลับหลังเนี่ยกลับอีก กลับตลปัดครับคำนั้นนะกลับตลปัดครับ
อันนั้นเหรอ
นะฮะ
กับตาลปัตร
กลับตลปัด
อ๋อกอลงมาอ๋อ
ลองส่องดูหรือเราส่องกระจกก็ได้ครับนะฮะเราสามารถเอาตัวนี้ไปส่องกระจกก็จะเห็นเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะผมเริ่มจุดนี้ครับคือไปสอนเด็กในค่ายในอะไรเงี้ยแล้วเด็กนั่งตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะพอเราจะเดินอ้อมอู้มันติดเป็นหลายกลุ่มเนาะก็เลยเขียนตรงนี้กลับหัว
อืม อ๋อ
เขียนเอ้ยพอเขียนไปเขียนมา เนี่ยก็เขียนไปเขียนมาอ้าวเฮ้ย เนี่ยจากกลับหัวเงี้ยครับเนี่ยอ้าวมันเริ่มมาจากกลับหัวเงี้ยอ้าวมันก็เขียนได้นี่หว่าแล้วพอืเขียนมันธรรมดาไปแล้วลองเขียนกลับด้านดิมันได้อีก
อ๋อ อ ม ครับ
มันได้อีกมันก็เลยแบบเฮ้ยเหมือนเราฝึกประสาทสัมผัสเนาะ
อืม
ผมก็เลยเขียนเกี่ยวกับประสาทสัมผัสขึ้นมา มันก็เลยเฮ้ย
อืม
คนหาว่ามันเขียนได้ แล้วพอเขียนไปไงครับอย่างผมเขียนเงี้ย มันเหมือนมันมีอะไรที่ต้องให้เราท้าทายอะครับเนี่ยครับเนี่ย
อันนี้
พอผมเขียนเงี้ยครับเนี่ย
อันนี้
<laughs> คุณบอกแกนงง
อันนี้มันตัวอะไรวะ
นี่ฮะ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ผมเพิ่งมาอ๋อตอนนี้
ฮะ
โอ้ อาจารย์เล่นซะผมงงอ่ะ คืออาจารย์เขียนว่ามอร์แกนแต่อาจารย์ไปเขียนเงามันอ่ะใช่ไหมฮะ
เขียนเฉพาะเงา
โอ้โห
ต้องมองไกลๆแล้วหลีตาหน่อยครับมองไกลๆแล้วหลีตาหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ก็คือเข้าใจเลยเมื่อกี้พอเห็นตัวนั้นการันอ๋อ
นี่ฮะ เนี่ยฮะมันเหมือนเป็นเราท้าทายเราด้วยเรื่องของประสาทสัมผัสก็ปกติเราก็ต้องเขียนอย่างนี้ก่อนใช่ไหมฮะเนี่ย
อ๋อ เทคนิค โอ้โห ใช่เราต้องเขียนมอร์แกนตรง
ฮะเราต้องเขียนตรงๆก่อนอะไรของเราเนี้ยเป็นเส้นคู่ครับเนี่ยฮะ
ๆอ่า
เนี่ยจากเส้นคู่ก็เป็นเงาเนี่ย
ใช่
พองี้เรามาเล่นเงาเลยเฮ้ยเล่นเงาเฮ้ยเอามันท้าทายมันได้นี่โดยที่เราไม่ต้องมาเสียเส้นคู่อะ
อ่าอ่าเอาเงามาก่อน
เนี่ย โดยที่เราไม่ฮะโดยที่เราไม่ต้องมาเนี่ยครับเนี่ย
อ่าอ่า
ไม่ต้องมาเนี่ย ตัดเส้นนี้ทิ้งไป
อ๋อ พอใส่นี่ไปอ่านออกเลย
ถ้าอันออกเลยแต่เราให้เขา บนขาวบนพื้นขาวแต่อันนี้ให้จินตนาการด้วยเส้นสายตานำเอาเองไงฮะงั้นถ้ามองไกลหน่อยปุ๊บอุ้ยมันได้
<laughs> อืม
ผมว่ามันตัวอักษรมันเล่นอะไรมันก็เหมือนงานศิลปะชิ้นนึงมันเล่นได้
โอ้ ตอนแรกผมว่าตัวอักษรไม่น่าจะมีอะไรมากเลยมาเจออาจารย์ผมว่าตัวอักษร
เล่นหลายอย่างครับเนี่ยเขียนบนกระจกเขียนบนอะไรก็ขึ้นอยู่ปากกา
นี่คือเขียนบนกระจก
ครับบนกระจกเขียนเลยฮะก็ขึ้นอยู่กับปากกาที่มันติดบนกระจกนะหรือแผ่นไม้เก่าๆเนี่ยเอามาทำก็บีบสีนูนๆได้เอานี้มาเพ้นได้หรือเฟรม เนี่ยเป็นของที่ระลึกแล้วของที่ระลึกให้ใครปุ๊บเราก็อย่างนี้ผมไปสอนที่จุฬาผมเขียนให้
คือผม กำลัง
ที่สื่อจุฬาไว้กอต่างๆครับก็จะมีทั้งตัวริบบิ้นตัวอะไรต่างๆอยู่ในนี้
เนี่ย คืออาจารย์สามารถสร้าง งานศิลปะ
เนี่ยลายสักอย่างเงี้ยลายสักเงี้ยเยอะครับเนี่ยติดต่อมาให้ทำเนี่ยเยอะครับที่เป็นลายสัก
ลายสัก อ๋อ
ที่เป็นลายสักแล้วก็ลายลงเสื้อครับเนี่ยฮะเนี่ยเขาเอาคำมาจัดคือคนจะใช้ภาษาอังกฤษเยอะแต่ไม่เห็นภาษาไทยมันน้อยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเอาบริบทของภาษาไทยที่คนไม่ค่อยสนใจเนี่ยเอามาเป็นลูกเล่นงานศิลปะโอ้โหครับแล้วก็พู่กันจีนก็เลยตวัดเป็นแบบเหมือนคำมงคลเนี้ยเอาเราจะให้
ถ้าอย่างนี้อาจารย์ก็ใช้พู่กันจีนได้เหมือนกัน
ผู้ กันครับพู่กันจีนพู่กันไทยพู่กันแบนเนี่ยครับแต้มบางทีก็ใช้พู่กันจีนจุ่มสีทองก็เขียนสดเลย
อืม
อย่างเงี้ยฮะ
ไอ้ลักษณะอย่างนี้มันอาจารย์สร้างงานศิลปะด้วยตัวอักษร
ใช่ครับ
เพราะว่าผม
ควบคู่กันไประหว่างการเขียนภาพกับเขียนตัวอักษร
ดูมันเหมือนก็เป็นภาพนี่แหละนะ
ครับ ใช่ครับแต่เรามาจัด compose จัดองค์ประกอบใหม่ไงแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาซะให้มันดูน่าสนใจดังนั้นในแต่ละวันในเพจอ่ะผมจะลงบางทีคนก็ขอมาลงคำคมบ้างคำธรรมะของพุทธทาสบ้างคำอะไรต่างอย่างน้อยมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครสักคนหนึ่งแหละนะครับ
เออ คือผมอิจฉาอาจารย์ที่สามารถจะเขียนได้เลยอ่ะสมมติผมบอกว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เนี้ย
ครับครับอย่างขอจันหวันเนี่ยนะฮะเนี่ยนะฮะ
อาจารย์ เมื่อคุณ
เป็นคนทำงานศิลปะแล้วก็เล็กบ้างใหญ่บ้างสีต่างกันจงทำด้วยความรักอย่าทำเพราะความจำเป็นแล้วคุณจะสำเร็จ ก็เอาคำคมนั้นนะมาจัดวางใหม่
อาจารย์ถวัลย์ดัชนี
แล้วก็ลงบนเฟรมซะผมก็เป็นงานชิ้นหนึ่งที่จัดแสดงได้
เหมือนอาจารย์ว่าเลยนะออกมากลายเป็นตัวอักษรง่ายเหลือเกินผมดูจากที่อาจารย์เขียนนี่โอ้อาจารย์อยู่กับการเขียนแบบนี้มาตั้งแต่แรกไหมครับหรือว่าอาจารย์มาค้นพบในช่วงหนึ่งที่อาจารย์
ครับ ก็สนใจตั้งแต่มัธยมนู่นนะครับ
นะ
ครับแล้วก็เป็นอาชีพผมสมัยเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยทำงานก็ช่างศิลป์ห้างสรรพสินค้าแล้วก็มีโอกาสได้ไปสัมผัสที่โปสเตอร์โรงหนังอยู่ประมาณปีกว่าๆใช่ครับ
สมัยก่อนนะ วาด
ใช่เพราะแรงบันดาลใจอาจารย์ผู้สอนบอกว่า มันไปเขียนเขาไปเขียนของจริงไปเขียนให้ฟรีเลยเราอยากมี moment แบบนั้น
อืม อืม อืม
แบบไปทำของจริงแล้วก็เลยไปอ๋อพอดีก็เปิดรับพอดีเปิดรับอยากได้นักศึกษาฝึกงานทำนั่นนี่ก็ไปเขียนของจริงดูหนังฟรีไปเขียนจริงอะไรต่าง
ไปทำให้ อ๋อ <laughs>
มันก็เลยเกิดให้เรารายได้ได้ด้วยรับงานได้ด้วยงานมือครับงานป้ายคัทเอาท์ใหญ่ๆก็ส่งทำให้เรามี
อาจารย์เรียนจบ
ครับ
ศิลปะ
วิไลครูที่เนี่ยครับฉะเชิงเทราใช่ครับ
จบจากที่นี่ เอาเหรอ
ปริญญาตรีครับแล้วก็ปริญญาโทก็ที่จุฬาปริญญาเอกก็บูรพา
อาจารย์เรียนจบที่นี่แล้วมาสอนที่นี่เลยโอ้โหน่าดีใจจริงๆครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ ไปบรรจุที่อีสาน6-7 ปีครับนะฮะเพราะนั้นก็ไปบรรจุที่กาฬสินธุ์แล้วก็สอบโอนข้ามกระทรวงมา
เอาเหรอ
เราก็เลยว่าศาสตร์ตรงนี้ มันหาคนที่จะเขียนน้อย
ครับ
แล้วก็คนพอโดนคอมพิวเตอร์ เข้ามาปุ๊บก็ไปใช้คอมพิวเตอร์ไปใช้กราฟิกไปใช้โปรแกรมสำเร็จรูปแต่งานมือเนี่ยมันติดอยู่เราก็อยากให้กำลังใจสำหรับคนที่เคยเขียนมาด้วยเพราะว่ามันใช้ได้ตลอดแล้วถ่ายทอดกับลูกหลานเนี่ยได้อยู่
ครับ จริงๆในคอมพิวเตอร์มันมาจากมือนั่นแหละ <laughs>
ใช่ครับใช่แต่นี้คนก็เอาอะไรที่สำเร็จรูปได้ง่ายไงใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่แต่ผมมองว่าอย่างที่อาจารย์ทำเนี่ย
นั้น มันความมีเสน่ห์มันต่างกันเยอะมาก
ใช่ครับ
ครับ
ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่า คืออาจารย์สร้างงานศิลปะด้วยตัวอักษรแล้วก็มันได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นผ้าเป็นกระดาษเป็นไม้เป็นกระจกเป็นอะไรต่างๆแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมครับถ้าคุณฟังเรามาตั้งแต่ต้นคุณจะรู้ว่าคุณ
อืม ครับ
สร้างอาชีพได้แล้วนะ
ใช่
เห็นแบบนี้สร้างอาชีพได้แล้วนะครับอาจารย์นี่ถ่ายทอดวิชาอยู่เนี่ยนะฮะถ้าน้องๆหนูๆหรือคุณผู้ชม
<laughs> ครับครับ
อยากจะได้เป็นอาชีพวิทยาทาน เข้าไปในเพจของอาจารย์ครับ
ครับ
ไปลองฝึก
<laughs> ใช่ยินดีครับ
เริ่มต้นอาจารย์ถ้าลายมือไม่สวยมันจะฝึกได้
ได้ครับเพราะมันเหมือนกับการวาดรูปมันเหมือนการวาดรูปวาดเส้นครับครับเรียนรู้แล้วเราก็เริ่มจากง่ายๆก่อนเพราะบางคนไปดูงานสำเร็จไงเหมือนเราไปดูงานศิลปินดูงานสำเร็จโอ้โหยากจังเลยอะไรแต่ยังไม่ได้เริ่มอ่ะยังไม่ได้ก้าวครับพอสัมผัสแล้วพอมันเข้าใจแค่ฟอนต์เดียวหรือริบบิ้นธรรมดามันจะประดิษฐ์ออกไปได้แล้วเราก็อาจจะเขียนตามบ้างอะไรบ้างพอจับวัสดุได้แล้วมันจะไปได้เองแต่ขอให้อย่าหยุดเท่านั้นเอง
อ๋อมันไม่เกี่ยวกันเนาะ ครับ ครับ
ครับ
ยอดเยี่ยมมากครับอาจารย์ครับผมนี่บอกตรงๆว่านี่คือสุดยอดที่ผมมาเจอฮะไม่คิดเลยนะมาเมืองแปดริ้วนี่จะได้มาเจอ สุดยอดอาจารย์ครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ
ยินดีครับยินดีอย่างยิ่งครับเป็นเกียรติเช่นกัน
คุณผู้ชมครับอย่าลืมเข้าไปติดตามในเพจนะครับชื่อเพจอีกทีอาจารย์
อักษรตัวเขียนครับ
อักษรตัวเขียนครับ
ตัวเขียน